มื้อนี้ก็บรรยากาศดีคือเก่า กินคือเก่า เมาคือเก่า ช่วงนี้ ข้าวขึ้นเล้าแล้ว สิมีเวียกหยัง กินเหล้าซั่นตั๊ว เอ้ย รสชาติไม่เปลี่ยนแปลง
เฮ็ดหยังนี่ สิแตกเหล้าอีกแล้วบ่เนี่ย
เอ้า
ฮะ
ข้อยก็กิน
สิแตกเหล้าอีกแล้ว ซ่างบ่อายเนาะ
เอ้า ข้อยก็กินของข้อยซุมื้อเด้ล่ะ
เอากินซุมื้อแล้ว ข้อยมาแต่วัดแต่วายามใดกูก็เห็นแต่สิแตกแต่เหล้านี่ เอ้า
เอ้า
เจ้าซ่างบ่อายหมาเนี่ยเนาะ
โอ้ย
เออ ชั่วจังเจ้านี่ก็เกิดมาเป็นคนได้เนาะ เจ้าซ่างบ่ไปเกิดเป็นหมา สิได้นอนเคียงกันกับหมานั่น
ข้อยสแตก
ชั่วคักชั่วแน่เนาะเจ้านี่เนาะ
ข้อยก็บ่ได้เอาเงินคนอื่นมาซื้อตั๊ว
เอ้ย บ่ได้เอาเงินคนอื่นอยู่ แต่เจ้าเป็นผัวข้อยเด้ ที่ข้อยเว้านี่ ห้วย กินน่ะบ่เบิ่งบ้านเบิ่งเมือง บ่เบิ่งผู้ใด ก้มหูก้มตา ก้มหน้าก้มตา กินอย่างเดียว สิแตกอย่างเดียว โอ้ ซ่างบ่อายหมา แต่ชั่วจังเจ้านี่ก็เกิดมาได้เนาะ
ความสุข โอ้ย ความสุขของข้อย
จะแม่นโพด จะแม่นโพดเนาะเจ้านี่เนาะ เจ้าคือสิชั่วคักแท้ ข้อยถามเจ้าแน่ บั้นปลายชีวิตแล้วก็ทำตัวมันดีๆ แน่ เออ
เอ้า
ชั่วตั้งแต่เอากันจนฮอดปานนี้ บ่คิดสิเบื่อแน่บ่ หือ
ข้อยชั่ว ข้อยก็บ่ชวนเจ้ามาชั่วตั๊วยายเอ้ย เจ้าเป็นคนดี ไปวัดไปวา ถือศีล เข้าวัดอยู่ตลอด ข้อยก็บ่เคยว่าหยังเจ้า ข้อยบ่เคยจ่มให้เจ้า ข้อยเคยจ่มให้เจ้าเทื่อบ่ ข้อยถามเบิ่งดู แล้วข้อยก็บ่ได้ชวนเจ้ามาชั่วคือข้อย เออ เว้าแล้วอีกจักโบกก่อน
โอ้
ข้อยเคยว่าเจ้าบ่ ข้อยเคยจ่มให้เจ้าบ่ เจ้าเป็นคนดีน่ะ ข้อยเป็นคนชั่ว ข้อยเคยชวนลูกชวนเมียมาชั่วนำบ่ เออ เจ้าคิดเบิ่ง เพราะฉะนั้นนั่น เจ้าดีก็ดีไป เข้าวัดเข้าวาถือศีลไป ข้อยชั่ว ข้อยก็ชั่วไป
โอ้ เว้าอยู่นี่บ่เปลี่ยนแปลงดอกเนาะ นิสัยน่ะเนาะ
เอ้า ข้อยสิไปเปลี่ยนอีหยัง ข้อยบ่เคยไปเดือดร้อนไผเด้ล่ะ ข้อยก็กิน ข้อยก็เมาของข้อย
โอ้ เจ้าเว้าประชดข้อยบ่นี่ เจ้าเว้าประชดข้อยบ่ เจ้าสิคิดว่า อันเจ้าเป็นคนชั่ว เจ้าสิให้ข้อยนี่มาชั่วนำจั่งซี้บ่ หรือว่าจั่งใดเดี๋ยวนี้ หรือว่าจั่งใด
ข้อยบ่เคยคิดว่าสิให้เจ้ามาชั่วนำ ข้อยชั่วผู้เดียวข้อย เออ เจ้าดีเจ้าก็ดีไป เจ้าเป็นคนบุญ เจ้าก็เข้าวัดเข้าวาไป เออ ข้อยบ่เคยชวนเจ้ามาชั่วนำข้อย แล้วเจ้าน่ะ สิชวนข้อยไปเป็นคนดีซั่นติ
เออ ข้อยก็อยากให้เจ้าเป็นคนดีนั่นล่ะ
มันบ่ได้
เออ บ่ได้แม่นบ่
ข้อยมักชั่ว
เอา โอ้ คันเว้าจั่งซี้ ข้อยก็บ่จักคำสิเว้านำเจ้าดอกพ่อใหญ่ ต่อไปนี้ข้อยสิบ่เว้าให้เจ้าจักเทื่อ คันเจ้าสิมาเถียงข้อยแนวนี้
อ้าว
เจ้าก็เถียง โอ้ย เอาแต่สิอยากเถียงเนาะเจ้าเนาะ
ข้อยบ่เคยจ่มให้เจ้าเลยเด้ เจ้าไปวัดเข้าวัดเข้าวา ข้อยเคยว่าบ่ โอ้ ยายผีบ้า ทำแต่บุญ
โอ้
ปฏิบัติธรรม
โอ้
ข้อยเคยว่าเจ้าบ่
เออ เออ แม่นความเจ้า เออ เออ
ข้อยบ่ได้ว่าเจ้า เจ้าก็เฮ็ดไป
โอ้
ข้อยเมา ข้อยก็เมาไป
เออ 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 แม่นความเจ้าติเนาะ
เออ
ข้อยสิบ่เว้าเจ้าจักเทื่อดอกบัดนี้ เออ กินไปโลด กินหลายๆ แดกหลายๆ
แมงงองแงง
ฟ้าวกิน
แมงงองแงงลงข้อยซ้ำ
โอ้ย ต่อไปนี้ข้อยสิบ่เว้าเจ้าจักเทื่อดอก เปลืองปาก เว้าก็บ่มีความหมายหยังดอก คันเว้าแล้วมาเถียงกันแนวนี้ เถียงแบบหูหนวกตาบอดลีลอ เถียงแบบนี้นี่ เถียงแบบบ่ฮู้เรื่องฮู้ราว โอ้ย เซา บ่ต้องเว้ากันเด้อ จะซั่วก็ให้จะซั่วไป แล้วข้อยสิดีเอง
เข้าวัดเข้าวัดไป ข้อยเมาของข้อยไป ซั่วของข้อยไป